สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่ทุกคนนะครับ มื้อนี้ไทบ้าน 1992 Channel พามาเฮ็ดอันหม่องลอยกระทงครับผม เฮ็ดหม่องลอยกระทงพี่น้อง เนี่ย เตรียมงานนะครับเนาะ เตรียมงานลอยกระทงพี่น้อง เตรียมงานลอยกระทง เนี่ยแพครับผม แพเฮ็ดแล้ว งานลอยกระทงครับผม งานลอยกระทงพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ครับผม พาเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ พาเบิ่งบรรยากาศ ไฟเฟยติดแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ติดไฟติดธงเรียบร้อยพี่น้อง ไฟออกแล้วเรียบร้อย มื้อวานไฟช็อตพี่น้อง ลุกบึ้มเลยมื้อวาน <laughs> ทำขนาดครับพี่น้อง สถานที่จัดงานลอยกระทงพี่น้องเนี่ย หน้าหมู่บ้านพี่น้อง นี่ครับสถานที่ครับ จัดงานลอยกระทงนะครับเนาะ กว้างอยู่ เพิ่นก็สิมีเลี้ยงนะครับเนาะ มีเลี้ยงขนมจีนพร้อมครับ ขนมจีนน้ำยาป่า น้ำยากะทิแซ่บๆนะครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวมื้องานเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งบรรยากาศอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่ครับสถานที่จัดงานลอยกระทงพี่น้อง ให้เบิ่งนะครับผม พี่น้องอยู่ต่างประเทศนะครับเด้อ บ่ได้มาบ้านก็มาเบิ่งช่องไทบ้าน 1992 Channel นะครับผม เดี๋ยวผมสิถ่ายทำให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีโอกาสผมก็สิไลฟ์สดให้เบิ่งนะครับเนาะ มีโอกาสนี่ครับสถานที่นะครับผม ทางลงแพครับผม แพลงน้ำนะครับเนาะ น้ำหลายอยู่ครับปีนี้ น้ำหลาย ลอยกระทงลอยง่ายอยู่ดอกพี่น้อง ปีที่แล้วน้ำน้อยๆครับผม น้ำมีน้อยนะครับเนาะ น้ำบ่หลาย สิลายตาแน่ได้อพี่น้องเด้อ หันหน้าหันหลังอยู่นี่ล่ะ ครับ เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ เก็บมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ ผู้ที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะครับเนาะ ถ้าคิดฮอดบ้านก็เบิ่งช่องไทบ้าน 1992 Channel เด้อพี่น้องนะครับผม คลิปนี้ก็บ่ยาวครับผม ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องไทบ้าน 1992 Channel แหน่เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับผม